สิบ อันดับอาการที่เกิดขึ้นเมื่อคุณอดนอนมากเกินไป จะมี อะไรมั่งไปดู
Swear I won't forget this, why do I regret this?
กันเลย
In my mind reckless, thoughts are feeling endless.
การอดนอนทำให้เราตายได้อย่างไม่น่าเชื่อ ชายชาวจีนเมืองฉูโจวได้ฝืนตัวเองเพื่อดูฟุตบอลโลกที่แข่งขันกันมาราธอนนานเป็นเดือนในปี สองพันสิบสี่ โดยเขาดูฟุตบอลรวดเดียวถึง สิบเอ็ด วัน และนั่นเป็นการอดนอนที่นานมากสำหรับมนุษย์คนคนหนึ่ง ทำให้เขาพักผ่อนไม่เพียงพอ เขาถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลในเมืองของเขา แต่ไม่ทันการเขาก็ได้เสียชีวิตณวันนั้น โดยแพทย์ได้สรุปสาเหตุการตายคือการอดนอนนั่นเองและที่น่าตกใจคือนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีคนตายสำหรับการอดนอน โดยช่วงฟุตบอลยูโร สองพันสิบสอง ได้มีชาวจีนอีกคนหนึ่งที่เสียชีวิตจากการอดนอน โดยเขาอดนอนถึง สอง สัปดาห์ เราจะเริ่มสังเกตอาการหลังจากอดนอนไปเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น เราเคยสงสัยไหมว่าถ้าเราอดนอนมากเกินไปจนร่างกายเริ่มพัง เราจะเริ่มสังเกตผลกระทบที่เกิดขึ้นได้เร็วแค่ไหน อันที่จริงแล้ว เมื่อเราอยากนอนแล้วไม่นอน มันก็เริ่มจะมีอาการแล้วนะ แต่จะมีเพียงอาการที่ชัดเจนขึ้นมาก หากคุณหลับเพียงข้ามวันข้ามคืนก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ร่างกายของคนเราต้องการนอนหลับเป็นประจำทุกๆคืน ดังนั้นเมื่อข้ามคืนไปหนึ่งคืน ร่างกายจะเกิดการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนเล็กน้อย ตัวอย่างคือความดันโลหิตเพิ่มสูงขึ้น จนถึงมีอาการอยากกินอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรต และระบบภูมิคุ้มกันลดลงนั่นเอง หากเราอดนอนมากเกินไป ความดันโลหิตของคุณจะเพิ่มขึ้น ในขณะที่การอดนอนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน ความดันโลหิตจะสูงขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน ทำให้เกิดปัญหาทั้งร่างกายและจิตใจของเรา ความดันโลหิตสูงทำให้มีอาการวิงเวียนศีรษะ ปวดหัว ซึ่งสาเหตุนี้สามารถอธิบายได้ว่าทำไมคนที่นอนหลับไม่เพียงพอ หรืออดนอนบ่อยเกินไป มักมีอาการปวดหัวไมเกรนและคลื่นไส้ ใบหน้าจะแดง ตาพร่ามัวไม่โฟกัส และรู้สึกเหนื่อยล้า หากอดนอนมากเกินไป คุณอาจสูญเสียความสามารถในการยิ้ม หรือก็คืออาการหน้าบูดหน้าบึ้งตั้งแต่เช้านั่นเอง ไม่มีความสดใส อารมณ์บ่จอย การอดนอนบ่อยๆ ทำให้เรามีความรู้สึกเศร้าหมองและหดหู่บ่อย และทำให้เกิดผลกระทบต่อการแสดงอารมณ์ในระหว่างวัน แพทย์พบว่าเมื่อเราอดนอนเราจะสูญเสียความสามารถในการแสดงอารมณ์เชิงบวกบนใบหน้า แม้ว่าวันนั้นมีคนมาทำหน้าตลกใส่เรา หรือมาทำให้เรารู้สึกมีความสุข เราก็ไม่สามารถยิ้มได้แบบจริงใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ยิ้มแบบแสะยิ้ม อยากรู้ว่าเรื่องจริงไหม ลองไปทำดูนะคะ เมื่ออดนอนมากเกินไป คุณจะเริ่มมีอาการอยากทานอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูง ไม่เพียงแต่คนท้องเท่านั้นที่รู้สึกอยากกินอาหารแปลกๆ แต่สิ่งนี้สามารถเกิดขึ้นได้กับคนอดนอนได้เช่นกัน หลังจากที่เราอดนอนมาสัก สองสาม วัน ร่างกายของเราจะหยุดเผาผลาญอาหารเหมือนที่เคยทำ ก็คือร่างกายจะเพี้ยนเพี้ยนไป ถ้าจะอธิบายได้ชัดก็คือ ร่างกายของเราจะไม่มีพลังงานตามปกติ เพื่อตอบสนองต่อการลดของพลังงานนั่นเอง เมื่ออดนอนมากเกินไป ร่างกายของเราจะบังคับให้ร่างกายของเรานอนหลับให้เพียงพอ แม้แต่เพียงวูบเดียวก็ตาม เมื่ออดนอนมากเกินไป ร่างกายของเราจะทำทุกวิถีทางเพื่อบังคับให้เรานอนหลับ ภาวะนี้เรียกว่า microsleep เป็นการงีบหลับเล็กๆน้อยๆที่ใช้เวลาถึง สามสิบ วินาทีเพียงเท่านั้นเอง โดยที่บางทีตาเรายังเปิดอยู่ แต่สมองของเราจะเบลอๆไม่สามารถประมวลผลข้อมูลใดๆได้เลย สมองจะเข้าสู่สภาวะหลับสั้นๆ โดยที่เราไม่สามารถควบคุมร่างกายได้เลย เห็นได้ชัดว่าอาการนี้เกิดขึ้นบ่อยๆมากกับคนขับรถแล้ววูบ ทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนนั่นเอง เมื่ออดนอนมากเกินไปทำให้เรามีอาการเพ้อ หากเราไม่ได้นอนสัก สองสาม คืน เราจะเริ่มรู้สึกแปลกๆกับร่างกายของเรา เปรียบเสมือนเราถูกวางยา เมื่ออดนอนหลายวัน อาการเบลอๆ คล้ายถูกวางยาจะเข้าสู่อาการที่แรงกว่าคือ ทำให้เรามีอาการเพ้อ ทำให้เราสับสนกับสิ่งรอบตัว ทำให้เรากระสับกระส่าย ตอบสนองต่อสิ่งเร้าอย่างรุนแรง และทำให้เวลาพูดอาจจะเพี้ยนเพี้ยนเรียงคำพูดไม่ถูก พูดจาไม่ชัดเจน ทำให้เราสับสนว้าวุ่นอย่างมาก อาการที่พูดมานี้เป็นสัญญาณเตือนว่าสมองของเรากำลังยุ่งเหยิง และไม่สามารถทำงานได้อย่างปกติ มีการประมวลผลของสมองที่เพี้ยนไปนั่นเอง หากเราอดนอนมากเกินไปจะทำให้เราเพี้ยนถึงขั้นมองเห็นในสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงได้ การอดนอนเป็นเวลานานๆมากเกินไป จะทำให้เราเกิดภาพหลอน ได้ยินคนที่คุยกับคุณซึ่งไม่ได้อยู่ที่นั่นจริงๆ และอาจจะทำให้เราเห็นภาพต่างๆที่ไม่มีอยู่จริงเลย ซึ่งเกิดจากอาการประสาทหลอนใจสั่นและระหวาดระแวง ดอกเตอร์สตีเฟน ไฟซิลเวอร์ เขาเคยเป็นคนที่มีอาการนี้หลังจากอดนอนในปีแรกของการเรียนแพทย์ของเขา ดอกเตอร์สตีเวนบอกว่าเขามีภาพหลอนเกี่ยวกับฟักทองพูดได้ หลังจากเกิดเหตุอาการนี้เขาได้ตื่นขึ้นมาในห้อง ไอ ซี ยู ในโรงพยาบาลนั่นเอง การอดนอนมากเกินไปทำให้อุณหภูมิร่างกายของเราลดลง หากคุณไม่ได้นอนเป็นเวลาหลายวันจนถึงสัปดาห์ อุณหภูมิร่างกายของเราที่ไม่ได้รับการพักผ่อนอาจลดลงถึงระดับอันตรายได้ รุนแรงถึงขั้นที่ว่าร่างกายของเราไม่จะสามารถตอบสนองตัวเราเอง เพื่อให้ความอบอุ่นเพียงพอที่จะอยู่รอดได้ ทำให้เกิดภาวะอุณหภูมิในร่างกายต่ำกว่าปกติ ทำให้เกิดอาการชาทั้งตัว การอดนอนเกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงทำให้เกิดอาการง่วงนอนที่รุนแรงเกินคาดเดา แม้ว่าคนส่วนใหญ่แล้วการอดนอนไม่ได้ฆ่าเราโดยตรง แต่มันส่งผลกระทบอย่างรุนแรงกับร่างกายและจิตใจ อาการเกิดกับตัวเราก็คือ ความจำเสื่อม ไม่สามารถจดจ่อกับงานประจำวันตามปกติได้ กล้ามเนื้ออ่อนแรง อาการใจสั่น มีความวิตกกังวลและหวาดระแวงตลอดเวลา เห็นภาพหลอน มีอัตราการเต้นของหัวใจที่เร็วมาก ตัดสินใจในเรื่องสำคัญไม่ได้ ร่างกายตอบสนองไม่ดีเป็นต้น
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat.